เอาเลยค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยอยู่กับกันเนอริซึมซังนะคะ
สวัสดีค่ะกันเนอร์เองนะคะ
<laughs> วันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map Yandere Minecraft นะคะ ซึ่งมันก็จะไม่มีอะไรมากละค่ะ แป้งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทัวร์โรงเรียนค่ะ
โอ้ค่ะ
เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปทัวร์โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทัวร์ห้องนอนของเราดีกว่า ไปค่ะคุณกันเนอร์ค่ะ
จัดไป ไปค่ะนี่ค่ะห้องนอน <laughs> ทุยมีห้องใต้
อุ๊ย เอ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย มีค้างคาวด้วย ทำไม yandere ของเราเลี้ยงค้างคาวด้วยแก
เป็นห้องใต้ดิน
เฮ้ย ค้างคาวไอ้ขังผมไว้ที่นี่ทำไม นี่ นี่ ช่างมัน
นี่ครับข้างล่างมันมี
เฮ้ยเราไปห้องใต้ดิน
มันมีหัวครับผม
เฮ้ย นี่มันห้องทรมาน
ใช่
ห้องทรมาน ฮึบ อ๋อ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะคะ
มันเป็น
ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่ yandere จังนะคะ เขาก็เอาเพื่อนๆเนี่ยมาทรมาน จับกินยงกินยาอะไรอย่างนี้ นี่ก็เป็นหัวของยายหัวม่วง
อืม
เอามันลงไป เฮ้ย
นี่ไง
เดี๋ยว <laughs> หัวลอย หัวลอย
หัวลอยได้
อันนี้คือห้องนอนของเดียนเองค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ดูนี่ ดูนี่สิ นี่คืออะไรอ่ะ
ไหน ไม่รู้ค่ะ
นี่คือศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้าเซนไป
อ๋อสามารถจะเป็นว่าอ๋อที่ในเกมอะใช่ไหม
ค่ะ ดูเหมือนว่า yandere เนี่ยเขาจะสร้างแบบพวกบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ตั้งแต่มีแมปที่เอาหัวม่วงเนี่ยมาแบบมาสารภาพบาปที่เราช่วยปลดหนี้พ่ออะไรประมาณนี้ ป่ะ
นี่
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ปิดประตูใส่หน้าอย่างนี้ เอาฉันเตะฉันออกจากเซิร์ฟเวอร์แกเลยดีกว่าไหม มาค่ะ
คะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปโรงเรียนกันค่ะ กิ้งก่องกองแก่ง
ไอ้อุทัยทิพย์แต้มเลยนะ
เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะมาโรงเรียนแบบเช้าเกินไปหรือเปล่าแกมองเวลาสิ
ไหน
มองขึ้นไปตรงนั้น
มองรู้เรื่องด้วยเหรอ
<laughs> มา
โอ้โห
ตอนนี้เราก็จะดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นร็อกเกอร์ค่ะ ร็อกเกอ
อ่า
ร์ แล้วก็เปิดประตูตรงนี้เลยค่ะคุณกัน
ครับ
เราเจอกับอะไร <laughs> เราเจอกับ
เราเจอกับ
คนในหมู่บ้านกำลังประชุมกันอยู่ไปเราไปดูที่อื่นดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีห้องแบบห้องกิจกรรมชมรมอะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเสกคนลงมาดิ เสกคนให้หน่อย อ่า
นี่ไง
ฉันรักรุ่นพี่มากเลยค่ะ รุ่นพี่คือจิตใจของฉัน อ่ะเสกเสกรุ่นพี่ออกมาด้วย นี่ รุ่นพี่มาแล้ว โอ้โห ขนาดรุ่นพี่ยังเมินอะสมแล้วที่เป็นเกม yandere เห็นรุ่นพี่เดินไปที่บ่อน้ำ จากนั้นเขาก็นั่งอยู่บนบ่อน้ำ โอ้โห เหมือนสมจริงมากเลยนะคะ นี่นะ ไม่รับรัก นี่นะ ทำร้ายรุ่นพี่
เออ
ไปะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นดีกว่าแก ห้องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องชมรม
ห้องชมรม
ชมรมนี้เนี่ยก็คือชมรมดราม่านะคะ ก็จะเกี่ยวกับแบบพวกการแสดงอะไรอย่างนี้ เขาก็จะมีแบบหมวก
อืม
หมวกให้เราใส่ ถ้าในเกมนะ แต่นี้แบบเขาเป็นหมวกปลอมๆ มีหมวกเดอะฮักด้วย แบบโห การแสดงแสดงเป็นเดอะฮัก อุ้ย yandere อยากจะแสดงเป็น The Hulk จังเลยค่ะ เสกเอาคนอื่นๆได้ไหมพี่ yandere สองคนเลยนะคะ เล่นซ้ำนะมุกเดิม เฮ้ยแล้วแกไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว <laughs> นี่คืออะไรอะ ปลอมตัว
เขาคือแบบ
นี่ปลอมตัวนะคะร่างโคลนเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นชมรมการแสดง ส่วนอันนี้เป็นชมรม อุ้ยแก
ชมรมคนอวดผี
ชมรมนี้นะคะ ก็จะมีแบบผีเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผีชมรมนี่รุ่นพี่
ใช่
เฮ้ยคนนี้หน้าเหมือนเลยอะหน้าเหมือนเจ้าของชมรมเลยอะ
ไหนครับจริงป่ะ
ในเกมนี้เนี่ยในโหมดที่เราโหลดมานะคะ ก็จะมีเป็น yandere แบบเลือดอาบด้วยใช่ไหมคะคุณคัน
ใช่ครับผม
yandere เลือดอาบนี่ก็จะเป็นบอส
อยาก
เดี๋ยวลองเสกออกมาสิคะ
อยากเจอไหมอยากเจอไหมได้ครับ
อยากเจอค่ะ อยากเจอ
ผมจัดให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากเจอเฮ้ยหลบก่อน
อยากเจอแล้วไปไหนเนี่ย
หลบก่อน เผื่อมันดุร้ายไง
บึ้ม
อือหือ นี่นะคะก็จะเป็นรูปร่างของ yandere โหมดบ้าคลั่ง ซึ่ง yandere เนี่ยมันไม่มีมีดไง เฮ้ย yandere กับเซนไปอยู่ด้วยกัน
เออ
ฉันรักรุ่นพี่มากเลยนะคะ แต่วันนี้ฉันมีประจำเดือน เอาเอ้ย เฮ้ย yandere ไปแล้ว
มีประจำเดือนไง
yandere หายไปแล้ว ไปเปลี่ยนผ้าอนามัย
ปวดอะไรครับ
ปวดฉี่จังเลยค่ะ ขออนุญาต
น้ำเดินแล้วครับ
เดินเข้าไปในห้องน้ำ นี่ปิดไฟได้ไหม ปึ๊บ โอ้มืดไหม ไม่มืดเลย
มืดตรงไหน
ในห้องน้ำนี้นะคะ เราก็จะสามารถเข้าไปเข้าไปอุนจิได้ แต่ว่าเราต้องพังประตูหน่อยประตูเหล็กด้วยเนี่ย
นี่ไงเปิดได้
อ๋อ เปิดได้เหรอ
ใช่
ฮึบ อ่ะ ฉี่แป๊บ อืม
โอ้ผมนี่มองลอดช่องเห็นเลยครับ
อืม ห้องน้ำโรงเรียนเรา private ไงแก อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ ซึ่งห้องเรียนเนี่ยเราก็จะแบบสามารถนั่งเรียนได้ตามปกติเลย เอาล่ะนักเรียน
คุณครู
คุณครู <laughs> คุณครูคะ
ไม่
เราอยู่นี่ค่ะ คุณครู คุณครูหนูอยู่นี่ค่ะ หันหน้ามาหน่อย คุณครู คุณครู คุณครูเป็นอะไรอะสงสัยวันนี้คุณครูเหม่อลอย ชั้นแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ ลองไปดูชั้นสองดูดีกว่า
ไปลุย
ชั้นสองก็จะมีชมรมต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ มา ปุ๊บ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  ใช่นี่ห้องเรียน เฮ้ย อันนี้
ไหน
อันนี้ห้องสภานักเรียน
จริงป่ะ
นี่ อ่า
ก็ต้องมีคนหน่อย
อุ๊ย <laughs> เอาเยนนี่มาอยู่ในห้องสภานักเรียนเลยเหรอ อันนี้ห้องสภานักเรียนก็จะมีแบบเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ
<laughs>
โน้ตบุ๊กตั้งไว้ แล้วเขาก็จะพูดเกี่ยวกับแบบ เฮ้ย เธอมาเจอฉันได้ยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ อืม เป็นคนที่แบบความลับสุดๆ อันนี้ก็ห้องสภานักเรียนมาประชุมกันประชุมเพลิง ต่อไปนี้คือชมรมถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนจะไปถ่ายรูป มีคนอยากไปถ่ายรูปกับเรา อุ้ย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 อันนี้แบบมีคนแบบคอสเพลย์เป็น creeper ด้วยแก คุณ คุณมันจะระเบิดไหม มันจะระเบิดปะเนี่ย แก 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 ก็เอา เอาเป็นว่าโรงเรียนของเราก็โดนแรงระเบิดนะคะนี่ก็ นะมีคนมาวางระเบิด
มีพีชีพ
อุ้ย อุ้ยรู้สึกถึงได้ยินเสียงแมงมุมอะไรด้วยแหละ
ใช
อันนี้เป็น่โรงชมรม อันนี้คือชมรมศิลปะค่ะ จริงๆมันก็จะมีแท่นศิลปะให้เราวาดนะแท่นไม้อะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นห้องที่แบบทุกคนมานั่งแล้วก็วาดรูปอะ อินโฟจังก็จะเป็นแบบสาวที่แบบปริศนาอะไรอย่างงี้เขาก็จะคอยช่วยเราขึ้นไปชั้นบนสุดนะคะชั้นบนสุดนี่ก็จะเป็นชั้นดาดฟ้านั่นเองนี่ดูดาดฟ้าดิ
อืม อืม
ก็เหมือนกับในเกม yandere เลยนะ
ใช่
มองจากตรงนี้ก็จะเห็นมุมแบบ สระน้ำบ่อน้ำพุนี่เห็นไหม อีว่า
ใช่
<laughs> มันจะทำอะไรว้ายว้าย อีฆาตกร
ตรงนั้นเป็นไงบ้างครับ
ไปดูนอกโรงเรียนดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง นอกโรงเรียนของเรา <laughs> เราใช้วิธีการดิ่งพระสุธาลงไปค่ะ ฮึบ
เอางั้นเลย
ฮึบ เออเอา เฮ้ยเราลืมไปเราตาย โรงเรียนเราเลี้ยงสราม
ค่ะ อุ้ยสุดยอดเลยค่ะ
สรามดูดิสรามอุ้ยสรามรักเรา มาค่ะ มารักกันไหมคะสรามอืม อุ้ยตายลูกมันเกิดอุ้ยตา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 ยถ้าเราเล่น
นี่ไง
yandere เนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าบ้านข้างนอกเนี่ยมีบ้านอะไรบ้างซึ่งข้างนอกเนี่ยก็จะมีรถยนต์นี่รถแล้วเหรอ
ใช่ค่ะค่ะเข้ารถก่อนค่ะ
สยามไหมคะมา เร็วเดี๋ยวเราจะพาไปสยามนี่แกเดี๋ยวนะ
หืม
แกทุบกระจกเลย
ไม่ไงก็จะเข้าไปในรถไง
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของคนอื่นนะคะบ้านของคนอื่นเนี่ยก็จะมีรถเหมือนกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะแบบ หุย เพื่อนบ้านไม่ต้อนรับ
ผีเต็มบ้านเลย
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านไม่ต้อนรับอันนี้เขารู้สึกว่าเขาจะโกรธเรามากเลยนะเขาหัวร้อนมากเลยอะ มา รู้สึกรุ่นพี่จะอยู่แถวๆบ่อน้ำสินะ <laughs> ถ้าไม่ได้รักก็ต้องเลิกอุ๊ย
เลิก
เรา <laughs> ค่ายนั่นก่อนค่ายพันโลงก่อน
หายไปไหนกันหมด
เดี๋ยวรุ่นพี่มาค่ายทีหลังรุ่นพี่รอตรงนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะกลับมาค่ะ เชือดไก่ให้ลิงดูไป
เอาคนไหน มาเสร็จฉัน
อย่าฆ่าลุงเลยอย่าฆ่าลุงเลยอย่าฆ่าลุงอย่าฆ่าลุง
อี
ลุง ลุงลุงลุงเฮ้ยรุ่นพี่รุ่นพี่ รุ่นพี่คะหนูรักรุ่นพี่มากๆเลยค่ะหนูอยากจะ ตกลงปรงใจแต่งงานกับรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่จะรับรักหนูได้ไหมคะ นั่นเดิน เดินหนีอีกอื
โอ้โห
ม ในเมื่อเราฆ่ารุ่นพี่ไปแล้วแล้วก็ แต่คิดว่าคนในโรงเรียนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่แล้วแหละ <laughs> ฉะนั้น เราสองคนจะต้อง
ฆ่ากันเองไม่ใช่
แกเป็นแอดมินนะแกมันขี้โกงลุยเปิดประเดิมไปก่อนเลยเพื่อนสาว เทอร์โบเทอร์โบ เดี๋ยวฉันเหลือให้แกฆ่าบ้างแล้วกันนะรู้สึกว่าแกจะได้ฆ่าน้อยเหลือเกิน
เฮ้ยคนนี้เก่งมากเลยอะ
ใคร
สาวแว่นเนี่ยสาวแว่นถึกมาก
จริงเหรอ ไม่เนี่ยอืมเฮ้ยถูกจริงอะ ในห้องพักครูมี
หืม
creeper
creeper
มี creeper
น่านะ
โอ้โห เป็นไงบ้างเพื่อนสาว
ตายเลยค่ะ ไป
รู้สึกว่าเย yandere มันยังอยู่อู้มันอยู่กับแมงมุมด้วยแกมันเล่นไสยศาสตร์
ฆ่าก่อนเลยเออ
เล่นไสยศาสตร์เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ครอบครัวหน่วยผีนี่มัน เฮ้ยมันหนีมันหนีมา มา
ซัดติซัดติ
อุ้ยแกเลือดมันไม่ลดเลย
ซัดติ
เลือดมันไม่ลดเลย
แล้วครึ่งหนึ่ง
มา นี่นี่
ซัดซัดซัดนี่ไง
นี่นี่ อืมเรียบร้อย
อี
อันนี้ก็คือโรงยิมนะคะเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีแป้นบัตรโอ้โห มีคนกำลังเล่นบาสอยู่แก
เออ
รุ่นพี่กำลังเล่นบาสโอ้โหแกดูตอนนั้นแกดูตอนนั้นเออเออใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
มาแบบ
ค่อยๆคุยกันเพื่อนค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน เฮ้ยหลบไปหลังโรงละครหลังโรงละครเฮ้ย หนีเสือปะจระเข้นี่โอ้
อยู่
โห นี่มาดูโรงอาบน้ำดีกว่าโรงอาบน้ำนี่ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำต้องเดินทางนี้ค่ะ เฮ้ยจะได้อาบน้ำสักทีหลังจากที่ได้ฆ่าคนมา นานนับไม่ถ้วนอันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์นะคะแบบเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เขาก็ทำออกมาสมจริงนะมีกระจงกระจก ฮะตรงนั้นคืออะไรคะ
ตรงนี้คืออ่างอาบน้ำค่ะ
อุ้ยอาบน้ำ
จ๋อมแปม
อึ๊บอ่า
อะ
กันซี่ตรงนั้นเนี่ยคือ ต้นซากุระนะคะที่เราจะเอาไว้สารภาพรักกับรุ่นพี่ค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นโรงเก็บขยะค่ะเวลาเราฆ่าคนเนี่ยเราก็จะเอามาเผาตรงนี้ โรงสุดท้ายที่เราจะมาในวันนี้นั่นก็คือนี่เลยชมรมนะคะ
โรง
เป็นชมรมฟาร์มปศุสัตว์นี่อุ๊ยเฮ้ยนี่นี่เขาเลี้ยงหมูด้วย
ใช่
เฮ้ยเจ้าหมูน่ารักดูสิ และในนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ด้วยนี่มาดูสิ
เนี่ยเพื่อนข้างหลังตามเข้าไปแล้วค่ะ
อุ๊ย
บ้า
โธ่อุปกรณ์ creeper
แต่วันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<laughs> ฉันว่าแกเป็นแน่ๆพี่กัน
เป็นแล้วอะ
เป็นผู้หญิงไงคะ
โอเคงั้นปิดธรรมดาก็ได้ครับ
เออไปหล่อๆหน่อยหล่อๆหน่อยอะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่พี่อ้อยพี่ชอตปะเนี่ยเย้ พวกเราต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายวู้ฮู
บ๊ายบาย
้